เอาครับ วันนี้พามาดูกระจรศักดิ์ครับเปลี่ยนยางรถครับ
เฮ็ดจะม้อยอ่ะ
นี่ครับ
มีแม่นมั้งดำอยู่ดำไปนะ
ยางแตก
ได้บอก ไปได้ว่าแต่เอาก็ โค้งแล้ว ลองก่อน
เอาครับน็อตตัวแรกครับออกไหมครับ นี่ มันคือไปหมุนนั่นนี่
โอ้โหเดี๋ยว
แกนของล้อหมุนเลยครับตอนนี้นี่
ลงก่อนลงก่อน ลงมาแรกก่อน
เอาไม่แรงลงครับตอนนี้
ที่ทางเหรอแม่นเนี่ย
แล้วกระถือแล้วเนาะ โทนเข็มเนาะหมุนล็อกกระโทนเข็มเลย
โอ้
โซนแฮกวะฮือ
เราไหนเหรอ
โอ้มีขยับเลย นะครับเปลี่ยนองศาครับตอนนี้เปลี่ยนองศา เฮ้ยหมุนแล้วครับหมุนแล้ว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  เฮ้ย
ได้การได้การ
โอ้โห
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ย โอ้ย รู้สึกว่ายางเส้นนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาเนี่ยประมาณจะ20 ปีแล้ว
ได้หมดเนาะ
โดดยังปังเลย
อันนี้พูดเล่นนะไม่รู้ว่ากี่ปีโซแนกช่วยได้
มามามาตอนนี้
ตอนนี้ครับขจรศักดิ์ก็รู้มุมแล้วครับว่าต้องประมาณเกือบ90 องศาเพื่อใช้แรงงัดนะครับ นี่ครับฟังเสียงครับดังแป้ง
ฟาดหัวเลยเนี่ยมั้ง
ระวังนี่มันดิ้นในทางนี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ละลายหมด
โซแน็กบอก
เดี๋ยวตั้งลำไว้ก่อน
ซีโซแน็กคราวเดียวนี่นะ
นายอาจารย์
ผมว่าผมจะไปซื้อโซแน็กมาให้นะครับ ปิดจ็อบครับปิดจ็อบงานนี้จบครับ